สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Plants versus. Zombie Hero Challenge Mode ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก สองห้าหกห้า จ้า วันนี้เราจะได้เล่นเป็นซอมบี้อีกเช่นเคย Electric Boogaloo ค่ะ skill แรกคือสร้าง สอง Backup Dancer นะคะ ที่มี damage หนึ่งเลือด หนึ่ง ใน Random Lane ค่ะ skill ที่ สอง ทำลาย plant ที่ถูกโจมตีถูก damage ไปแล้วนะคะ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ที่ สาม นะคะ สร้าง สาม damage ให้กับ plant ค่ะ skill สุดท้ายนะคะ Staying Alive นะคะ สร้าง สาม damage ให้กับ plant แล้วก็ heal เลือดให้กับฮีโร่สามค่ะ เอาละวันนี้ เอ่อ ทางเราจะมีการ์ดตัวนี้อยู่ในมือด้วยเหรอ Synchronized Swimmer นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นในน้ำได้ด้วย มี skill Amphibian นะคะ แล้วก็เมื่อเล่นเนี่ยจะสามารถ Copy Damage หรือเลือดตัวใดตัวหนึ่งที่เราเล่นไปแล้วได้ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีซอมบี้ที่เลือดเยอะๆ ตัวนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยก็ Copy ตัวนั้นได้เลย เอาวันนี้จะได้เจอกับใครไปดูกัน Solar Flare versus Electric Boogaloo ค่ะ เริ่มต้นมานะคะ ทางนู้นมี ยี่สิบ เลือด เราก็มี ยี่สิบ เลือด โอเค การ์ดมีมูลค่าต่ำ แสดงว่าเราเล่นต้นเกมได้ดี อ่า เออ เล่นอะไรดี เล่นตัวนี้ต้องโดนโจมตีแน่เลยอะ แต่ว่าเล่นไปเถอะ ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ซอมบี้ที่มี damage สอง หรือต่ำกว่านั้นนะคะ ยิงเข้าฮีโร่ฝั่งนู้นแล้วก็มี skill Blue Eye ค่ะ ก็คือฮีโร่จะไม่ตาย เอ้ยไม่ใช่ block meter จะไม่ขึ้น ถ้าเกิดสมมติว่ามีซอมบี้ตัวนี้อยู่แล้วตัวอื่นเนี่ย damage ต่ำกว่าสอง โอเค ไม่เป็นไร ตัวนี้โจมตีสองค่ะ เราโจมตีกลับไปสอง ตัวนี้ทุกครั้งที่โจมตี plant เนี่ย damage มันจะบวกหนึ่งค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้ดีกว่าแอโรบิกนะคะ ทุกครั้งที่เริ่ม turn ใหม่เนี่ย ซอมบี้ตระกูล Dancing นะคะ จะได้ damage บวกสอง เอาวางไว้ตรงนี้เลย มา สร้างสอง damage ใส่ตัวนี้ค่ะ ก็โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยตัวนี้ เดี๋ยวรอบรอบหน้า damage ก็บวกสอง ปั๊บ โอเค อ่ะ ต่อไป เอาไงดี ตัวนี้ เดี๋ยวเรา copy ตัวนี้ค่ะ แล้วรอบแล้วรอบ trick turn นะคะ เราจะใช้การ์ดอันนี้ทุกคน โอเค เนื่องจากมีซอมบี้ตัวเดียว มันก็เลยทำการ copy auto นะคะ แล้วเดี๋ยวรอบ trick turn เราจะสร้างสาม damage ให้กับ plant สร้างให้ตัวไหนดี ก็ต้องตัวนี้สินะ โอ้ไม่ มันลงพืชตัวนี้มานะคะ Forget Me Not นะคะทำให้ซอมบี้ trick ของเรานะคะ มูลค่าแพงกว่าเดิมหนึ่งสมอง เท่ากับว่าฉันใช้ trick นี้ไม่ได้แล้วทุกคน โอเค สร้างสาม โอเค สร้างเลย แล้วสาม damage ให้ plant แล้วก็ heal เลือดเราค่ะ ก็ยังดี ก็ยังดี อ่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นตัวนี้ด้วยนะคะ จะได้ช่วยเสริมสร้างกัน แล้วก็เดี๋ยวใครลงอะไรมา เดี๋ยวเราจะสร้างสาม damage ให้กับ plant เลย โอ้โห สร้างไม่ได้วะ <laughs> ตัวนี้เลือดห้าแน่ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่ได้ ยิงไป ตายนะคะ ตัวนี้ตาย ตัวนี้ยิงทะลุ ทะลุมาฮีโร่ โอเค โอ้ ทำไมอันนี้มันเยอะจัง โอเค เราเล่นการ์ดนี้ค่ะ และการ์ดนี้ก็เป็น Dancing เหมือนกันนะคะ เมื่อมันโผล่ออกมาจาก Gravestone เนี่ย จะสร้างหนึ่ง damage นะคะ โดยเลือกได้เลยว่าจะสร้างหนึ่ง damage ให้กับใคร โอ้ ทางนู้นสร้างสาม damage ให้ตัวนี้เหรอ สร้างให้กับใครดีเนี่ย สร้างให้ตัวนี้ละกัน โอเค แล้วเราก็ใช้ skill นี้ สร้างสาม damage อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ อย่างน้อยรอบหน้าสองตัวนี้ก็ damage จะเพิ่มขึ้น โอ้ ซอมบี้ ดีนะยังไม่ตาย ลบ damage สอง แล้วก็ลบเลือดสอง ยังไม่ตาย โอเค แต่รอบหน้ามันน่าจะจัดการ เอาละ เราจะใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เมื่อเล่นปุ๊บเนี่ยจะสร้างลูกออกมา เออ เป็น backup ออกมาอีกหนึ่งตัว ดูซิทางนู้นจะ โอ้ สิงโตนี้ทำให้เลือดเราหายไปครึ่งหนึ่งนะคะ มันจะทำให้เลือดในในของฮีโร่หายไปครึ่งหนึ่งเลยทุกคนอ่ะเราจะปูพื้นค่ะ ถ้าปูพื้นอันนี้นะคะ จะทำให้ซอมบี้ที่อยู่เลนนี้นะคะ มี skill overshoot สาม นั่นก็หมายความว่าก่อนที่จะมีการโจมตีตัวนี้จะทำการยิงเข้าไปที่ฮีโร่ plant ฮีโร่สาม สาม damage ค่ะ อ่ะ สาม สี่ ตัวนี้ยิงข้ามไปก่อน สาม ปั๊บ โอเค แล้วก็ยิงเข้าตัวนี้ ตัวนี้ยิงกลับมา ตัวนี้ตาย นี่ยิงเข้าไปหนึ่ง โอเค รอบหน้ามันน่าจะติด meter block อ่ะ เราจะสร้าง มันก็ต้องสร้างได้ตรงนี้แหละ เลนเดียวแหละ ตัวนี้ปกติก็มี skill overshoot อยู่แล้ว ไม่แน่ใจว่า อ่า ซอมบี้ที่มันมี overshoot แล้วมาวาง overshoot ซ้ำซ้อนเนี่ย มัน มันจะ overshoot สองรอบหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่เคยลองจริง ทำลาย plant โอ้โห แล้วไงต่อ โอเค ตอนนี้ยิงสาม ยิงเข้ามาได้ไม่เป็นไร เราจัดการตัวนี้ก่อนดีกว่า ครับ โอเค อ่ะ ยิงสามเข้ามา เลือดเรายังเหลือสี่ แต่เรายิงเข้าไปทางนู้นตายค่ะ เรียบร้อย และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก สองห้าหกห้า ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมจ้า เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย